สวัสดีครับผมมาพบกันนะครับในคลิปที่3นะครับผมใน episode ที่7นะครับตอนที่3ของเราลัคนาราศีสิงห์นะครับ17กรกฎาคมจนถึงประมาณ16สิงหานะครับเกริ่นนำไปใน2ลัคนาราศีแรกเกี่ยวกับเรื่องของ AI นะเกี่ยวกับเรื่องของความล่าช้านะอันนี้ไม่ต้องเกริ่นนำละนะครับตอนนี้เราใช้ตัวใหม่สวยงามมากนะครับดีมีน่านะครับเพราะฉะนั้น AI เป็นสิ่งที่เราจะต้องเรียนรู้ไปเรื่อยๆนะครับตอนนี้ผมใช้ประมาณ 20-30 ตัวนะครับในการทำนะเพราะนั้นก็คุณก็ต้องเรียนรู้เหมือนกันนะครับอย่าอยู่เฉยอยู่นิ่งนะครับไปดูกันครับผมคนลัคนาราศีสิงห์อันดับ3ที่รีวิวเข้ามาสูงสุดนะครับพูดไปพูดมาอาจจะแบบมึนเนาะเพราะว่าตีหนึ่งละ หัวสมองอาจจะแบบคุยอะไรวะอะไรเงี้ยแต่มีสติอยู่นะครับเรายังมีสติอยู่เนาะประมาณนั้น17กรกฎาคมจนถึงประมาณ17สิงหาคมสำหรับคนลัคนาราศีสิงห์ตั้งตนุไว้ตรงนี้นะครับเข้าวินาศแน่นอนเพราะนั้นถือว่าดาวอาทิตย์ของคุณเสียหายนะครับเสียหายเรื่องอะไรครับเสียหายเรื่องของการงานเพราะดาวอาทิตย์เองเป็นถึงมหาจักรนะครับมหาจักรตกวินาศแปลว่าคุณเองไม่มีอำนาจเลย ไม่มีอำนาจเลยถ้าไม่ไปตกมรณะมันยังพอมีอำนาจไปตกอริมันยังพอแก้ปัญหาได้แต่พอมาตกอยู่ในเรือนของวินาศคำว่ามหาจักรก็เลยวินาศไม่มีอำนาจนะครับหรือถ้าเราตีความให้มันดีเราบอกว่าดาวอาทิตย์นั้นอยู่ในเรือนของวินาศะคือแดนไกล เรามีเกณฑ์ที่จะต้องติดต่องานกับแดนไกลหรือมีคนจากแดนไกลที่มีอำนาจเข้ามาหาเราได้ไหมครับได้นะครับแต่ว่าเราสามารถตีความได้สองด้านแต่ส่วนใหญ่ผมจะตีความด้านเสียนะครับเพราะเสียดูง่ายเนาะคือเสียเนี่ยมันเสียกับคนส่วนใหญ่ไงใช่ป่ะเวลาเราทำนายเรื่องเสียเนี่ยมันดีกว่าที่เราจะทำนายเรื่องดีเพราะเรื่องดีไม่ต้องทำนายหรอกใช่ป่ะเรื่องเสียเราทำนายเพื่อให้เขาได้ระวังนั่นเองนะครับเพราะนั้นดาวอาทิตย์ที่ตกอยู่ในเรือนวินาศมีเกณฑ์ที่จะ ตกงานได้ไหมมีเกณฑ์ที่จะเปลี่ยนแปลงงานได้ไหมมีเกณฑ์ที่จะสูญเสียเกี่ยวกับเรื่องของความรับผิดชอบได้ไหมได้นะครับในอีกเวลาหนึ่งคือเขาก็อยู่ในเรือนที่เรียกว่าไกลโพ้นนั่นหมายความว่ามีการสนับสนุนจากที่ไกลหรือเราอาจจะมีการเดินทางไปทำงานใช้ความเป็นมหาจักรในแดนไกลได้ไหมได้มี4มี9อยู่ก็ไปอยู่แดนไกลทั้งหมดนะครับแต่ตอนนี้เราอยู่ในเฟสที่2แล้ววันที่21แล้วนะครับเพราะนั้นเราก็จะอยู่ในช่วง19กรกฎาคมจนถึงประมาณ27กรกฎาคมนะครับเราก็จะเห็นว่าดาว2ตัวที่อยู่ในเรือนวินาศนั้นย้ายขึ้นไปอยู่ข้างบนนะครับย้ายไปอยู่ในเรือนอะไรครับลาภะลาภผลครับถือว่าดีครับนะจากที่ดาวเกตอยู่วินาศโอ้โหฉันแบบว่าอะไรปุ๊บปั๊บทันทีทันใดตลอดนะครับย้ายเข้าไปเป็นลาภะก็ถือว่าเกตเป็นมหาอุดแล้วอยู่ในเรือนของลาภะด้วยคุณต้องมีลาภเข้ามาครับ เนาะจะต้องมีลาภแบบไม่แบบไม่รู้ตัวมาก่อนเลยอะไรประมาณนี้นะเพราะเกตปุ๊บปั๊บทันทีทันใดอยู่ในลาภะแล้วอยู่ในเมถุนด้วยนะดาวสองใจดาวสองทางอะไรประมาณนี้นะครับเพราะฉะนั้นถือว่าคนลัคนาราศี สิงห์นะครับมีเกตย้ายเข้าในเรือนลาภะดีครับดาวอีกดวงหนึ่งคือดาวอะไรครับดาวพุธดาวพุธก็ย้ายพร้อมกันนะวันเดียวกันแต่คนละเวลานะครับก็ย้ายขึ้นไปอยู่ในเรือนของลาภะลาภจากการพูดคุยแต่อาจจะเป็นลาภที่แบบ พุธพักพุธพักอาจจะเป็นพุธแบบว่า ได้มาแล้วตุ้มแล้วหยุดเฉยอะไรอย่างเงี้ยพูดแล้วก็เฉยอะไรอย่างเงี้ยได้ไหมได้แล้วเราตีความว่าดาวพุธ เป็นดาวพุธพักใช่ไหมครับ มันลดองศาลงไปมันก็แปลว่าเราเองอาจจะแบบว่า คอยกระตุ้นให้มัน ขึ้นมาหน่อย พูดหน่อยเจรจาหน่อยใช่ไหมครับเพราะว่าพุธไปตกในลาภะเนี่ยเราบอกว่าลาภจากการเจรจาแต่การเจรจาของเรามันพักเราก็เลยต้องแบบพูดเยอะขึ้นเราก็ต้องใช้เกตปุ๊บปั๊บทันทีทันใดในการพูดคุยแล้วเราต้องใช้พฤหัสที่อยู่ในเรือนของกัมมะใช่ไหมครับพฤหัสที่อยู่ในเรือนของกัมมะก็คือผู้ใหญ่พฤหัสที่อยู่ในเรือนลาภะนะครับลาภจากผู้ใหญ่ลาภจากการเรียนรู้นะครับเอามาช่วยเรานะครับเพราะฉะนั้น4 5 9อยู่ในเรือนลาภผลหมดเลยถามว่า คนลัคนาราศีสิงห์ ยืมเงินใครดี ถ้ามีไม่ต้องยืมนะครับ ยืมพฤหัสครับผม เพราะว่าพฤหัสเขาอยู่ในลาภะยืมพ่อแต่ถ้าแม่เป็นเสา แม่อยู่ในเรือน มรณะนะครับแม่ให้ยืมแม่แบบแม่มีตังค์เพราะนั้นคนลัคนาราศีสิงห์ต้อง ให้ผู้ใหญ่ที่เป็นผู้ชายสนับสนุนคุณเพราะพฤหัสอยู่ในลาภะนะครับแล้วก็อาจจะเนาะอาจจะช่วงนี้อาจจะไม่ค่อยเท่าไหร่เพราะว่าอะไรเพราะว่าดาวพฤหัสเองมีนวางอยู่ในนวางที่5 6 7นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เป็นลาภะลาภะช่วงนี้จะอยู่ที่ลาภะปัตตนิแล้วเดี๋ยวแป๊บหนึ่งมันจะย้ายเป็นมรณะเพราะฉะนั้นถือว่าพฤหัสที่อยู่ในเรือนลาภะคุณก็จะเสียหายในช่วงนี้แล้วช่วงนี้ล่ะช่วงนี้ก็เสียหายเพราะมันตกในเรือนมรณะแล้วตรงนี้เป็นมรณะแล้ววิ่งไป สู่พระนะครับเพราะฉะนั้นพฤหัสจะมี3เฟสด้วยกันนะครับส่วน นี่คือช่วงที่2เนาะช่วงที่2แต่แล้วไปดูช่วงที่3กันนะครับจริงๆอยากจะทำนายดาวใหญ่หมดนะทำนายดาวใหญ่หมดเลยแล้วกันเพราะว่ามีพฤหัสดวงเดียวที่มี3นวางที่เหลือมนุษย์ยูอยู่ไหนครับอยู่ในกัมมะแล้วกัมมะเป็นอะไรเป็นกัมมะสุภะให้คุณตลอดช่วงถือว่าการกระทำการวางแผนเรื่องเก่าๆเรื่องบุญนะประมาณนี้เพราะว่ากัมมะมันมีมนุษย์ยูมนุษย์ยูคือเรื่องเก่าเรื่องของการวางแผนได้ไหมเรื่องของนวัตกรรมได้ไหมเรื่องของโน้ตฮาวได้ไหมหรือเรื่องของ งานศพเนี่ย ว่าฉันไปงานศพแล้วฉันสุภาพมากไม่ใช่เนาะ อาจจะแบบอะไรที่เก่าๆแล้วมันสร้างความสุขให้เรา หรืองานอะไรที่เป็นงานเก่า นะครับงานเก่าหรือมฤตยูอาจจะหมายถึงงานต่างประเทศได้ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นมฤตยูมีความหมายเยอะแยะอยู่7ปีฉันไม่รู้มันทำอะไรแต่ฉันรู้ว่าตอนนี้มันกัมมะสุภะอ่ะดีต่อใช้ก็แล้วกันจบนะดาวเสาร์อยู่ในเรือนของมรณะที่เมื่อกี้บอกว่าเสามรณะแล้วมรณะที่ไหนครับมรณะที่วินาศด้วยยืมเงินแม่ไม่ได้เพราะแม่บอกเงินไม่มีแล้ววินาศด้วยยืมแล้วเดี๋ยวจะ หนักกว่าเดิมนะครับเพราะว่า มันคือมรณะนวางวินาศ ความมรณะของเสา นำมาสู่ความวินาศของตัวคุณเพราะนั้นถือว่าเสาเสียนะครับปัตตานีมีดาวราหูอยู่ราหูอยู่ในเรือนของปัตตานีแล้วช่วงนี้อยู่แค่กัมมะนะเพราะนั้นทำเรื่องแปลกๆทำเรื่องของ การเดินทางได้ไหม เนาะเพราะเราบอกว่าคุณจะมีดาวอาทิตย์ดีได้คุณอาจจะต้องเดินทางไกลนะครับเพราะฉะนั้นปัตตานีมีราหูอยู่ก็แปลว่ามีเกณฑ์แต่งงานได้เหมือนกันมีเกณฑ์ที่จะเจอคนต่างชาติคนแปลกๆได้เหมือนกันแต่เขมรไม่ต้องไปเจอนะ <laughs> เนาะเดี๋ยวมันเอาระเบิดให้เหยียบ ราหูตกอยู่ในเรือนของปัตตานีมีเรื่องของรถยนต์ใช่ไหมมีเรื่องของคู่ครองมีเรื่องของการเดินทางในการงานได้ไหมแล้วปัตตานีไปกัมมะก็ถ้าตีเป็นเรื่องของการงานก็มีเรื่องของการงานที่จะต้องเดินทางมีเรื่องของการใช้ไหวพริบในเรื่องของการงานมีเรื่องของคู่ครองที่เราอาจจะต้อง เจอแล้วก็ไปทำงานด้วยอย่างเงี้ยนะได้ไหมแล้วก็มีเรื่องของรถมาเป็นกัมมะใช้รถเยอะช่วงนี้อะไรประมาณนี้นะครับก็ถือว่าราหูอยู่ในปัตตานีดีนะครับผมและอีกดวงหนึ่งคือดาวพฤหัสที่บอกเนาะพฤหัสนั้น ไปละ ก็ไม่มีละนะครับเพราะนั้นก็มีเสาร์ที่ตกอยู่ในเรือน มรณะนี่แหละที่มันเป็นมรณะที่วินาศตัวนี้หนักหน่อยนะครับที่เหลือก็มันก็ยูมาสุภะปัตตานิไปลาภะแล้วก็ ไปกัมมะแล้วพฤหัสก็ไปปัตตานิมรณะแล้วก็ไม่ใช่ไปอริปัตตานิแล้วก็มรณะนะครับเพราะนั้นก็ ใช่ไหมปัตตานิมรณะแล้วก็สุภะปัตตานิมรณะแล้วก็สุภะนะครับดูตัวนี้นะเพราะฉะนั้นก็ถือว่า ดาว ราหูคุณไม่ใช่ดาวพฤหัสคุณจากลาภะมาปัตตานิ ลาภได้มาจากคู่ครองหุ้นส่วน ได้มาจากการงานลาภได้มาจากเรื่องของความตายได้ไหมหรืออาจจะไม่มีลาภ ในเรื่องของพฤหัสแล้วก็พฤหัสมาเป็นสุภะก็ เรื่องของผู้ใหญ่คอยช่วยเหลือเราเรื่องของการเรียนรู้ นะวิชาการต่างๆนะครับไปดูในเฟสที่3กันนะครับในเฟสที่3นั้นเราบอกว่าดาวศุกร์ย้ายเข้าลงมานะครับเขาก็ย้ายจากข้างบน ย้ายมารวมกันอยู่ตรงนี้4ช่องลาภผลจากกัมมะเป็นเกษตรบดีเข้ามาเป็นลาภผลผมถือว่าดาวศุกร์เนี่ยน่าจะส่งผลที่ดีเลยนะครับเพราะว่าเดือนที่แล้วเขาเป็น กัมมะแล้วกัมมะเป็นเกษตรบดีด้วยนะพอลงมาตรงนี้มันเป็นลาภะมันต้องได้ต่อเนื่องผลพลอยได้จากการกระทำแต่ถ้าใครไม่เคยกระทำวางแผนเลยมันอาจจะไม่ได้ก็ได้นะครับแต่ผมว่ามองว่าน่าจะได้เยอะ4เนี่ยแล้ว2 4 2 4 5คือ2 5 2 4 5 6คืออะไรครับ2 4 5 6คือก๊กเศรษฐีเพราะนั้นเรามี2 4มี4 5 6อยู่ตรงนี้เดี๋ยว2ย้ายเข้ามา ตรงนั้นนะเศรษฐีนะวันนั้นนะเศรษฐีใช่ป่ะจันย้ายทุก2วันครึ่งตอนนี้เรามี4 5 6อยู่ตรงนี้นะครับเดี๋ยวจันย้ายเข้ามาตอนนี้จันอยู่ไหนจันจริงๆตอนนี้อ๋อจริงๆตอนนี้จันอยู่นี่แหละนี่ช่วงนี้จันอยู่นี่นะครับมาดูปฏิทินนะไอ้2แล้วขีดไปเนี่ยว่าตำแหน่งจันมันอยู่ตรงนี้นะครับอย่างวันนี้วันอังคารแล้วเนาะ วันจันทร์วันอังคารแล้ว เนี่ยจันทร์ก็จะมาอยู่ ใช่ป่ะวันนี้มัน เอ้ยไม่ใช่วันนี้วันอาทิตย์ <laughs> วันนี้วันอาทิตย์พรุ่งนี้วันจันทร์ วันอาทิตย์เนาะจันทร์ก็ย้ายเข้ามาอยู่ตรงนี้ละ มาอยู่ในตรงนี้ก็คืออยู่กัมมะของคุณนะครับอยู่กับ60นะครับอยู่กับ60เพราะนั้นก็เดี๋ยวอีกแป๊บหนึ่งนะวันไหนวะ <laughs> วันไหนวะตอนนี้จันทร์อยู่นี่เนาะ จันทร์วันนี้20 20 21ละอยู่ตรงนี้นะอยู่ตรงนี้นะอยู่ในกัมมะนะอยู่ในกัมมะนะ นั่นนะเสร็จแล้วเดี๋ยวเรารอเขาย้าย วันพรุ่งนี้แหละนะครับพรุ่งนี้ 7 โมงเช้าเนี่ยเขาจะย้ายเข้าไปอยู่ในเรือนของ เมถุนก็ไปรวมกัน2 4 5 6 6ยังไม่ลงมา2 4 5นะ2 4 5มาก่อน เนาะโห6ยังไม่ลงว่ะ <laughs> 6ยังไม่ลงแปลว่าเงินยังไม่มา <laughs> นะเพราะนั้นก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ 7 โมงเช้าดาวจันทร์ย้ายเข้าไปอยู่ในเรือนของ ลาภผลของคุณก็มีเกณฑ์ที่จะไปกระตุ้นใครไปกระตุ้นเกตไปกระตุ้น4กระตุ้น5เนาะก็ยังโอเคอะยังได้อยู่ก็เป็น2 4 5ก็คือก๊กเศรษฐีเหมือนกันแต่6มันยังไม่ลงแต่6อยู่ไหนครับ6อยู่กัมมะใช่ป่ะเพราะฉะนั้นไม่ลง6ก็ยังอยู่ในตำแหน่งที่ดีก็ถือว่ามีเกณฑ์ได้เหมือนกันประมาณนี้นะครับเพราะฉะนั้นนี่คือ49ตกดีดาวศุกร์ย้ายเข้ามาก็มาอยู่ในเรือนอะไรครับอยู่ในเรือนของลาภผลเพราะฉะนั้นศุกร์ถือว่าดีมี2 4 5 6ก๊กเศรษฐีอยู่ด้วยอังคารล่ะ อังคารอยู่ไหนครับอังคารย้ายลงมาอยู่ในเรือนของกระดุมพระนะครับเพราะฉะนั้นถือว่าความกล้าความขยันทำงานนู่นนี่นั่นต่างๆนานาอังคารที่มี ใครที่มีอังคารอยู่กระดุมพระเนี่ยพวกนี้คือทำทุกสิ่งทุกอย่าง ตั้งแต่สากกระเบือยันเรือรบเลยโอ้ยทำเพื่อให้ได้เงินทำเพื่อให้อะไรก็ตามเพื่อให้ตัวเองไม่หยุดนิ่งนะครับเพราะอังคาร เป็นมหาจักร เรื่องชาวบ้านคืองานของเรา <laughs> ตาละล่ะ <laughs> ใช่ป่าวะใช่นะครับเพราะอังคารมหาจักร นั่นแหละวิ่งไปวิ่งมาเพราะฉะนั้นเรื่องชาวบ้านคืองานของเรานะครับอังคารมหาจักรอยู่กระดุมพระก็แปลว่ามีเรื่องของการทำมาหากินเยอะแยะมากมายแต่อังคารยิงโยกเล็งไปหา7ในเรือนของมรณะนะครับ เพราะฉะนั้นต้องระวังว่าหาเข้ามาก็ออกไป หาเข้ามาแล้วก็ออกไป นะครับหาเข้ามาแล้วก็ออกไปเพราะอังคารอยู่กระดุมพระเสาร์ไปอยู่มรณะ3 7คู่ศัตรูทำให้เราขยันหาแต่เงินมันก็ออกไป ถ้าเราแก้ปัญหาได้เราขยันแล้วเงินไม่ออกก็โอเคกว่าไปหาวิธีเอาเองเพราะแต่ละคนไม่เหมือนกันนะครับอังคารย้ายมาถือว่าอังคารเป็นกระดุมพระย้ายดีเพราะฉะนั้น9 4 3 6ย้ายดีหมดเลยแล้วก็มาช่วงสุดท้ายที่ดาวพุธย้ายกลับลงมาที่เรือนของอะไรครับเรือนวินาศนะครับเพราะฉะนั้น1 4ก็กลับมาอีกแล้ว กลับมาอีกแล้วก็มาเป็น1 4การทำสัญญาข้อตกลงตกอยู่ในเรือนวินาศหรือมีการทำสัญญาข้อตกลงกับต่างแดนได้ไหมได้นะครับเพราะฉะนั้นดวงเดือนนี้ถือว่าก็พอๆกับคนลัคนา ธนูนะครับเพราะธนูเขาดาวอาทิตย์เขาตกอยู่ในเรือนมรณะของคนลัคนาราศีสิงห์ตกอยู่ในเรือนวินาศพอๆกันนะครับพอๆกันดาวตรงกลางดีเหมือนกันนะครับดาวตรงกลางดีเหมือนกันแต่มาปิดหัวท้ายด้วย1 4ก็ทำการสัญญาข้อตกลงอาจจะมีการ เลื่อนออกไปประมาณนี้อ่ะดูไพ่ของนิโคกันนิโคปกออกมาพอดีก็เอาไพ่นิโคเลยกันไพ่ The Death เหรอวะเนี่ย เมื่อกี้ไม่ได้ดูนะเอา The Death มาเลยอ่ะชิบหายอาทิตย์ตกวินาศ The Death เข้ามาก่อนเลยนะอ่ะใบที่2ตอบว่าเป็น Four of Wands 4คทานะ4คทาคือความมั่นคงเนาะแล้วก็ Five of Wands 5คทาปัญหาก็เลยบอกว่า Death นะเปลี่ยนแปลงเราอาจจะต้องเปลี่ยนแปลงสิ่งต่างๆในชีวิตของเราเพื่อให้เกิดความมั่นคงและกำจัดปัญหาต่างๆในชีวิตได้เพราะฉะนั้นดาวอาทิตย์ของคนลัคนาราศีสิงห์ตอนนี้ตกวินาศอยู่นะครับ The Death ก็คือการเปลี่ยนแปลงมองไปถึงการเปลี่ยนแปลงเปลี่ยนอะไรตอนนี้อาทิตย์ฉันเสียฉันทำอะไรไม่ได้เพราะฉะนั้นฉันก็ต้องเปลี่ยนตัวเองไปหาอะไรทำใหม่ๆได้ไหมได้นะครับใบนี้อาจจะไปเป็นด้านสาย dark แปลด้านสาย dark บอกว่า The Death มันก็คือว่าฉันก็ดีใจที่เธอติดอยู่ตรงนั้น ฉันไม่อยากทำอะไรทั้งสิ้น อะไรแบบนี้ The Death นะครับส่วนใบนี้บอกว่า มันเธออีกคนนั้นนะอีกอฟหรือเปล่ามันมองเราอยู่อ่ะเปล่าอันนั้นเมียน้อยกู ที่นะครับที่ข่าวมันแตกก็ว่าเนี่ยเมียน้อยมันหึงอ่ะประมาณนี้นะครับเพราะฉะนั้นก็คือความมั่นคงความมั่นคงของคุณอาจจะสั่นคลอนจากคนรอบข้างและใบสุดท้ายนั่นคือ Five Wands มันคือเรื่องของ ห้าคาถาปัญหาต่างๆเข้ามานะครับมองดูว่าการเปลี่ยนแปลงอะไรใหม่ๆที่เกิดขึ้นมาอาจจะนำพามาซึ่งปัญหาแล้วก็ความมั่นคงของตัวคุณก็ได้นี่แบบที่หนึ่งต่อไปที่สองแปลแบบที่สองก็คือบอกว่าคุณเองเนี่ยอาจจะต้อง เปลี่ยนแปลงเนาะเดี๋ยวเดทให้คุณเปลี่ยนแปลงแล้วให้คุณแบบว่าเชื่อมั่นในคนที่คุณรักนะครับแล้วช่วยกันพาตัวเองแก้ปัญหาต่างๆให้ได้นะครับอันนี้แปลแบบสดสวยนะครับถ้าแปลแบบเสียหายเขาก็ต้องบอกว่า เรื่องของมึง กูเตือนมึงแล้วมึงก็ไม่เชื่อมึงก็ยังอยากอยู่แบบนั้นเนี่ย <laughs> ดูสิคนรอบข้างก็จะนินทาอะไรว่าเรายังไงปัญหาแม่งก็ไม่จบปัญหาใหม่แม่งก็มา ก็แปลแบบนิโคนะ มันนะครับดันดาทั้งนั้นเลยเอางั้นถือว่าโอเคไพ่บอกว่า เราน่าจะมีเรื่องของการเปลี่ยนแปลงต่างๆนานาแล้วพยายามที่จะมั่นคงมั่นใจกับสิ่งที่เราทำและปัญหาต่างๆมันจะผ่านไปได้ด้วยดีนะครับคนลัคนาราศีธนูครับสวัสดีครับหมดแล้วหมดแล้วเนาะก็ดาวใหญ่ก็หมดละนะครับแล้วก็ดาวเล็กก็ถือว่าช่วงนี้ไม่ดีในเรื่องของดาวอาทิตย์ดาวพุธการทำสัญญาข้อตกลงการเจรจาเรื่องของหน้าที่การงานนะครับส่วนดาวอื่นนั้นถือว่าอยู่ในแดนที่ดีนะครับดาวเดี๋ยวพี่ไล่ให้ฟังแล้วเนาะดาวพฤหัสก็3ช่วงดาว เสาร์ยืมเงินใครดาวพฤหัสผู้ใหญ่ผู้ชายคอยช่วยเหลือเรานั่นเองสวัสดีครับ